เพราะว่าถ้ามันเป็น2ปมเนี่ย อันเนี้ยคือ2ปม เพราะงั้นมัดตรงนี้กับมัดตรงนี้ เพราะงั้นถ้ามันขาดเส้นใดเส้นหนึ่งคือมันลังจะให้ลองขึ้นเอ็นด้วย
หุยจริงโอ
ไม่ยากไม่ยาก
โอ้โอ้โห
<laughs> โดนไหมโดน
อย่างมากสุดก็แค่ขึ้นใหม่ เล่นขาดง่ายดีจะได้มาขึ้นใหม่ มันไม่ได้ขาดง่ายขนาดนั้นเราไม่ได้กระโดดตบแบบพี่ต๋องเปิดร้านแบดมินตันเนี่ยมันจะต้องเตรียมเงินเยอะไหมคะ กลมๆเลยเลขกลมๆ
กิจกรรมจองแคมป์ by Jongnow ยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ปีนี้เรายังจะมีจองแคมป์ Original จองแคมป์ Lady และจองแคมป์ Special อยู่เหมือนเดิม อย่าลืมติดตามนะคะ
Jongnow ในวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ร้านแบดมินตัน Fun Saturday นี่จะขอมาเป็นลูกมือนะคะ เอาไม้แบดเนี่ยมาขึ้นเอ็น ปกติเราเป็นคนที่เล่นเนาะ เราก็แบบไม่เคยขึ้นเอง เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆมันใช้เวลาหรือเสียเวลายังไง ความยากของการขึ้นเอ็นคืออะไรยังไงนะคะ ไปดูใน EP นี้กันนะคะ Fun Saturday นัดกับผู้ประกาศข่าวสุดหล่อเอาไว้นะคะ สวัสดีค่ะพี่ต๋องสวัสดีค่ะพี่เชอร์มาบุกร้าน อันนี้พี่ต๋องนะคะ แนะนำทางการนะคะ ตอนนี้พี่ต๋องก็เป็นผู้ประกาศข่าวอยู่ด้วยนะคะ
ครับ ฮะใช่ใช่ใช่แล้วครับที่ช่องหนึ่งอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตฮะที่ติดสโมสรตำรวจของความผิดต่อความมั่นคงต่างๆ
พี่ต๋องก็ตอนนี้เหมือนมีงานหลักก็คือเป็นผู้ประกาศข่าว ตอนนี้มาอ่านข่าวหลักแล้วด้วย ก่อนหน้านี้จะทำเฉพาะทางเลยก็คือ
เป็นหนุ่มพยากรณ์
พยากร ณ์ดวงชะตา
อากาศฮะถ้าดวงชะตาได้น่าจะดีช่วงนี้ ครับ
พี่ต๋องเนี่ยคืออดีตนักกีฬาแบดถึงทีมชาติไหมพี่ต๋องตอนนั้น
ชาตินี้คงไม่ได้ <laughs> ไม่ถึงนะฮะเป็นระดับเยาวชนเขตแค่นั้นเองเขต7สมุทรสาครก็ได้ไปแข่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติเท่านั้นเอง
เท่านั้นเอง โอ้โห ซึ่งวันนี้เหมือนบอกพี่ต๋องมาว่า คือตีอย่างเดียวเลย ก็เลยอยากรู้ว่าเวลาที่เขาขึ้นเอ็นเนี่ย จริงๆมันใช้เวลานานหรือเปล่า หรือถ้าสมมติว่าเราไม่มีประสบการณ์ในการขึ้นเอ็นเลยอ่ะอันนี้ไม้หนึ่งนี่ใช้เวลานานไหมคะ
มันแล้วแต่ละคนถ้าชำนาญเนี่ยอาจจะใช้เวลาไม่นานแล้วก็ขึ้นอยู่กับวิธีในการขึ้นด้วยมันก็จะมีหลายแบบอยู่ที่เทคนิคของแต่ละร้านบางคนก็จะร้อยให้เต็มแล้วค่อยมาดึง
อืม
บางคนก็จะร้อยบนเครื่องเลยแบบนี้เป็นต้นนะซึ่งเขาก็ไม่ค่อยเปิดเผยกันแต่เราก็อยากรู้เหมือนกันนะอยากรู้เหมือนกันนะ
ค่ะ อ๋อ <laughs> ซึ่งไม้หนึ่งนี่ใช้เวลา2 ชั่วโมง
ใช่2 ชั่วโมงเฮ้ยไม่ถึงประมาณ40นาทีพยายามที่จะค่อยๆขึ้นเพราะเราค่อนข้างที่จะเน้นให้มันดีที่สุดเพราะงั้นใครมาขึ้นเอ็นร้านนี้เต็มที่วันละ4ไม้เพราะว่าต้องไปทำงานก่อน
ประมาณ
แล้วกลับมาที่นี่ช่วงบ่ายเพราะงั้นเวลาในการขึ้นมันไม่เยอะเราค่อยๆขึ้นเราไม่รีบอยากให้งานออกมาดี
<laughs> เรามาขึ้น อันนี้คือเครื่องใหม่เลย
ราคา
หลักกี่หลัก
ละก็หลักแสนหรอกในทางร้านนี้แพงสุด
<laughs> วิธีที่เขาบอกว่าแบบขึ้น4ปม2ปมอย่างเงี้ยมันต่างกันไหมพี่ต๋อง
ครับ ถ้าขึ้น4ปมเนี่ยข้อดีคือ มันจะทำให้ความตึงเนี่ยตึงเท่ากันทุกเท่ากันหมดก็คือแนวตั้งให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาขึ้นแนวนอนแล้วก็เวลามันขาดเนี่ยขาดแนวไหนก็ตามสมมุติขาดแนวนอน
เท่ากันหมด อ่า ค่ะ อืม
แนวตั้งไม่กระทบ
อ๋อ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 
มันจะแยกออกจากกันเลยเพราะว่าถ้ามันเป็น2ปมเนี่ยอันเนี้ยคือ2ปมเพราะงั้นมัดตรงนี้กับมัดตรงนี้เพราะงั้นถ้ามันขาดเส้นใดเส้นหนึ่งคือมันลังหมด
อะ ไม้มันก็จะแบบเบี้ยวๆที่เราแบบบางทีเห็นกันเนาะเวลาตี
ก็ต้องตัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยววันนี้แหวนอาจจะแบบว่าช่วยพี่ต๋องนะคะขอเลือกเอ็นแล้วก็ไม่รู้ว่าช่ว้ยหรือว่าสร้างภาระไม่รู้เหมือนกัน
ได ลองดูเดี๋ยวจะให้ลองขึ้นเอ็นด้วย
หุยจริงโอ
แล้วลองเอาไปตีเลย
ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากค่ะอย่างมากสุดก็แค่ขึ้นใหม่
นี่ขึ้นเอ็นอะไร
นี่ส่วนมากเป็นเอ็นแบบรุ่นที่ popular ของ Yonex เลย BG66 Force นี่ก็เคยใช้แต่ว่าชอบอันนี้แหละมันเด้งดีเด้งขาดง่ายดีได้มาขึ้นใหม่ มันไม่ได้ขาดง่ายขนาดนั้นเราไม่ได้กระโดดตบแบบพี่ต๋องไม่ขาดขนาดนั้นหรอกค่ะ
โดยส่วนใหญ่เขาจะมีจุดตรงกลางไม้ให้เราดูเป็นแนวร้อยเส้นเอ็นอย่างนี้ก็จะเริ่มจากด้านนี้แล้วก็ดึงไปอย่างนี้อย่างเดียว
อ่ะโอเคขออภัยลูกค้าท่านที่กำลังขึ้นเอ็นนี้ด้วยนะ <laughs> จริงๆใช้เวลาประมาณ40นาทีนี้ใช้ประมาณ4ชั่วโมง
ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำ
<laughs> เธอต้องทำบ่อยเลยนะ
แต่ช่วงหน้าหลังพอจำได้เพราะว่าจดมา
นี่เอ็นเหมือนหย่อนนะคะเหมือนก็เลยเอาไม้มาขึ้น เอ็นใหม่ สุดท้ายต้องส่งให้อาจารย์เหมือนเดิมนะคะ
แต่ใช้ได้อยู่ครับถือว่าใช้ได้อยู่ขึ้นดีๆเนี่ยก็มีคนมาขึ้นเยอะนะรับขึ้นอย่างเดียวครับเรานอนปั๊บเส้นแรกเราขึ้น
อืม
แล้วอันเนี้ยเราเรียกขึ้นมันทับอยู่ข้างบนถูกไหมครับ
ค่ะ
เราก็จะร้อยสลับไปขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆขึ้นลงขึ้นลงรูสุดท้ายเนี่ย
อ่าฮะ อืม
ก่อนที่จะเข้ารูเนี่ยมันต้องลง
อ่า
แล้วค่อยเข้า
ถ้าถูกมันต้องลง
ใช่มันจะขึ้นเหมือนกันไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยในแนวถัดไปลายมันจะซ้ำกันมันทำให้เอ็นมันหย่อนมันเหมือนมันต้องสลับเพื่อดึง
โอเค มันจะได้ดึงให้มันตึงเท่ากันอยากรู้ว่าเวลาคนที่เขาเปิดร้านแบดมินตันเนี่ยมันจะต้องเตรียมเงินเยอะไหมคะกลมๆเลยเลขกลมๆ
ใช่ ล้านหนึ่งล้านหนึ่งอันนี้
ไม่รวมค่าเช่า
ไม่รวมค่าเช่าถ้าล้านหนึ่งก็คิดว่าน่าจะครอบคลุมในการสั่งของ มาลงที่ร้านครับ
แล้วแรงบันดาลใจทำไมถึงเปิดร้านแบดจากการแบบเป็นนักกีฬาเป็นผู้ประกาศข่าวเป็น
ชื่นชอบแบดมินตันอยู่แล้วก็ตอนแรกก็อยากที่จะมีก๊วนของตัวเองซึ่ง ก็ทำได้แล้วสมาชิกก็เยอะเยอะอยู่
ไม่ถึง5นาทีเต็ม
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ถึง2 ชั่วโมง
<laughs>
ลงชื่อเต็ม60คน
เร็วนะคะ
ใช่ใช่ครับก็เลยแบบอันนั้นก็คิดว่าเริ่มอยู่ตัวแล้วคิดจะพัฒนาต่อหลายอย่างเป็นสโมสรแล้วซะด้วยซ้ำก็เป็นอีกก้าวหนึ่งที่เรากำลังจะทำแล้วเรากำลังฟอร์มทีมผู้ฝึกสอนขึ้นมา กี่ปอนด์
อันนี้ขึ้น28ค่ะ
28แล้วก็กดเลย
28แค่นี้
เท่า นั้นเองเราดึงเส้นไหนเราล็อกเส้นนั้นแล้วก็อย่าลืมล็อกนี่นะแรกๆมือใหม่จะลืมล็อก
แล้วนิ้วคือล็อกไปแล้ว
ไม่ใช่อันเนี้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ แล้วพอเราลืมล็อกเนี่ยมันทำให้พอเราคลายตรงเนี้ยเอ็นมันก็จะคลายเพราะมันไม่มีตัวล็อก
จากที่
หลังจากที่
หลัง ไม่ใช่
ขึ้นมาจนเกือบเสร็จแล้วนะฮะ
หลังจากที่พี่ต๋องขึ้นมาจนเกือบเสร็จแล้วนะคะเหงื่อตกเลยทีเดียวดึงอันนี้ขึ้นมา
ปล่อย
ปล่อย
แล้วก็
ดึงขึ้นเลยเหรอคะ
ดึงขึ้น
กดนี้ลงกดเลยนะคะ
กดเลย
โอ้โห
<laughs> โดนไหมโดน
ใช่นี่ไปตรงนี้อึ๊บ
กดลง
อ่ะฮะ
แล้วล็อกตัวนี้
ล็อกตัวนี้ล็อกคือดึงไปฝั่งนู้น
ดันไป
อ๋อตรงมัดปม
วิธีการมัดปมมันจะมีปุ่มนัดปมมันจะบวกปอนด์ให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น
อ๋อ
เกี่ยวได้เลยทำเหมือนเดิม
อ่ะ เกี่ยวเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม
แล้วดึงเอ็นเข้าหาตัวแล้วปล่อย
ดึงเอ็นเข้าหา
แค่นี้เสร็จเลื่อนให้ตรงนี่
เลื่อนไป ล็อกโอเคล็อกนี้ก่อนแล้วก็
แล้วล็อกข้างล่างแค่นั้นแล้วก็กดปล่อย แค่นั้นเองไม่เห็นยากเลย
โอ้โห
นะ
โอ้ มันก็สนุกดีเหมือนกันนะคะ
นี่คือตอนจบ
นี่เราใช้เวลาขึ้นมาสักประมาณไม่ถึงชั่วโมงเนาะเพราะเราคุยไปทำนู่นนั่นนี่ไปด้วยไหนดูเสียงเฮ้อไพเราะไพเราะ โอ้แน่น
<laughs>
แน่นพี่ต๋องฝากร้านหน่อยได้ไหมคะร้านพี่ต๋องอยู่ตรงไหน
ครับ อ๋อก็ Fun Saturday Badminton Shop นะครับอยู่ในซอยรามอินทรา 5 สังเกตง่ายๆมา CJ Mall ครับ CJ Mall เราอยู่ในพื้นที่ของ CJ Mall รามอินทรา 5 มาเนี่ยจะเห็นสติกเกอร์ที่เป็นรูปนักแบดอันนั้นนะฮะอยู่ข้างๆร้านอาหารเกาหลีนะครับหรือง่ายสุด search Fun Saturday Badminton Shop มาแน่นอน
แน่นอนเพราะว่ามีที่จอดรถเยอะด้วยบางคน
นะ โอ้ยกว้างขวาง 20-30 คันนี้ไม่เป็นปัญหา
ได้ขอบคุณนะคะพี่ต๋อง
ครับขอบคุณครับ
ใครก็สนใจก็มาที่ Fun Saturday สโลแกนคือ
เสาสนุกใช่เรามีทั้งก๊วนแบดร้านแบดแล้วก็
ร้าน สอนแบด
สอนแบดด้วยนะครับ
เยี่ยมเลย
Fun Saturday ของเราเนี่ย
นี่นะ อันนี้
เป็น เนี่ยครับใช่โลโก้ไม่ใช่พวงนะโลโก้นะโลโก้ร้านนี้คือแบดมินตันครบวงจรคุณมาที่
โลโก้นะคะไม่ใช่พุง
Fun Saturday คุณจะได้ทั้งก๊วนตีแบดถ้าคุณอยากฝึกเรามีโค้ชให้
ชื่อกวน Fun Saturday Badminton Team นะคะบ่าย2ถึง5โมงนะคะ
อ่า
แล้วก็ช่วงบ่ายโมงถึงบ่าย2ก็มีโค้ชต๋องสอนด้วยนะคะ แล้วก็ทีมงานของโค้ชต๋องนะคะ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ